ลิงขึ้นมะพร้าวแล้วลง ขึ้นเยอะลงน้อย น้ำมัน ขึ้นแล้วไม่มีลง สินค้าอุปโภค บริโภค ลงอย่างเดียวไม่มีขึ้น สินค้าเกษตร นายสุโท สร้างคำ เลขาธิการพรรคพลังสังคมใหม่กล่าว ทุกข์ชาวบ้าน ทุกข์ประชาชน รับผลกระทบถ้วนหน้า ค่าครองชีพประจำวันของประชาชน ถึงจุดวิกฤตหนัก รายได้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายประจำวัน สินค้าอุปโภคบริโภค ปรับราคาขึ้นทุกอย่าง ไม่ต้องบอกว่ามีอะไรบ้าง เพราะเป็นที่ทราบกันดี จนประชาชนบ่นทุกหัวระแหง ทนรับความทุกข์ กัดฟันสู้ต่อไป นายสุโทฝากถามไป รัฐมนตรีจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่กำกับดูแลใกล้ชิดประชาชนที่สุด ไล่ตั้งแต่กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผลงานเงียบสนิท คุมได้สินค้าอุปโภคบริโภค นั่นคือคำพูด ทางปฏิบัติล้มเหลว ฉุดไม่อยู่แล้วครับ ด่าหน้าขึ้นราคา ก่อนที่ท่านจะออกมาโชว์หน้าทางสื่อมวลชน ที่ว่าคุมได้นะคุมอะไร ตัวอย่างบะหมี่สำเร็จรูป ปรับราคาเฉพาะขายส่ง ร้านขายส่งเขาซื้อมาแพง ยังจะขายในราคาเดิมอีกหรือ ห้วงเวลานี้ต้องเห็นใจทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภค เพราะปัจจัยสำคัญที่สินค้าเฮโรปรับราคา คือน้ำมันที่ขึ้นแล้วยากจะปรับราคาลง หรือลงก็น้อยกว่าขึ้น ตามที่ปรากฏความเป็นจริง นายสุโทกล่าวอีกว่า อย่างการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรของพี่น้องประชาชน ถือว่าล้มเหลวมาตลอดของรัฐบาลคณะนี้ ข้าว ยางพารา น้ำมันปาล์ม มันสำปะหลัง อ้อย และอีกหลายอย่าง ราคาลงแล้วไม่มีขึ้น ปักหลักเรียกร้องมาช้านานก็ไม่ได้รับการเหลียวแลแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ปล่อยตามยถากรรม ทั้งที่สินค้าเกษตร ต้นทุนการผลิตก็สูง เช่นเดียวกันกับสินค้าอื่น ทั้งที่สินค้าเกษตร แก้ง่ายนิดเดียว คนทั่วโลกยังกิน ยังมีความต้องการสินค้าทางเกษตรอยู่มาก ทำไมพ่อค้าส่งออกสินค้าเกษตรเขาอยู่ได้ ไม่ขาดทุน แล้วมีทูตพาณิชย์ทั่วโลกทำไม หากพรรคพลังสังคมใหม่ได้กำกับดูแลกระทรวงพาณิชย์ จะเป็นรัฐบาลเซลแมนให้ดู หรือแม้แต่น้ำมัน ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญ สินค้าเกษตรประเภทอ้อย น้ำมันปาล์ม มันสำปะหลัง ก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นส่วนผสมน้ำมันได้อย่างดี ทั้งน้ำมันดีเซลมีเท่าไหร่ น้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล สัดส่วนผสมกี่เปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ประเมินตามความเหมาะสมได้ ทำไมรัฐบาลไม่ส่งเสริมให้เป็นโอกาสกับเกษตรกรผู้ปลูก จะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาได้บ้าง แถมยังช่วยรัฐบาลแก้ปัญหา เช่น ลดการนำเข้าน้ำมันต่างประเทศ แก้ไขปัญหาเรื่องราคาน้ำมันแพง ลดต้นทุนการผลิตในประเทศ แก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ แก้ไขปัญหาขายสินค้าเกษตรส่งออกไม่ได้ หรือรัฐบาลจะกดหัวเกษตรกรไว้ให้จนและมีหนี้ท่วมหัวอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือไงครับ ประชาชนเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ กระทรวงที่เงียบสุด คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เก็บตัวเงียบ ไม่เห็นออกมาแอคชั่นทำอะไร ทั้งที่ประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้ มีโครงการอะไรที่จะรองรับพัฒนาคนบ้างไหม โดยเฉพาะช่วงข้าวยากหมากแพงช่วงนี้ คนด้อยโอกาส คนจน คนมีรายได้น้อย จะอยู่กันอย่างไร ท่านคิดเตรียมการอะไรไว้หรือยัง เพราะคนถือเป็นส่วนสำคัญของประเทศครับ นายสุโทกล่าวทิ้งท้าย ทั้งสามกระทรวงนี้ถือเป็นหัวใจหลักของมนุษย์ที่แก้ปัญหาความทุกข์ยากของประชาชนทั้งประเทศ ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลทั้งสามกระทรวงสำคัญนี้ ท่านติดตามประเมินผลงานของท่านบ้างหรือเปล่าครับ